สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับนะครับ The Best Top 10 นะครับ RB กับ LWB นะครับ แล้วก็ จะมาจัดอันดับ Top 10 งบไม่เกิน 15M ของ RB กับ LWB นะครับตำแหน่งนี้นะครับผมจะรวม RB กับ LWB รวมกันไปเลยนะครับใน 10 อันดับนะครับ เพราะว่า 1 คือเขาเป็นตำแหน่งที่ใกล้เคียงกัน และก็คือตัวน้อยนะครับ มันก็เลยจะเอามารวมกันเลย มันจะได้หาตัวง่ายๆเนาะมันอาจจะลดแค่ 2 นะครับผมของแต่ละตำแหน่งนะ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ ยืดหยุ่นกันไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับ ดังนี้นะครับโอเคไหมครับ เริ่มจากนะครับผม top 10นะครับงบไม่เกิน 15M ก่อนเลยนะครับ top 10นะครับงบไม่เกิน 15M นะครับก็จะมีดังนี้นะครับ ก็จะอันดับที่ 1 ผมจะให้ฮาคิมี่นะครับ108นะครับอันดับที่2นะครับเป็น ซานาตินะครับ107นะครับผมแล้วก็จะเป็นอันดับ3นะครับดุมฟี่นะครับ107อันดับที่4นะครับฮาคิมี่นะครับ106นะครับแล้วก็จะเป็นอันดับที่5ฮาคิมี่106ร่างทีมชาตินะครับอันดับที่6นะครับก็จะเป็นดิโลเลนโซนะครับอันดับที่ 7 ก็จะเป็นลิสเจมนะครับอันดับที่ 8 ก็จะเป็นอาโนนะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาโนเนาะอันดับที่ 9 ก็จะเป็นคาบาคานะครับผมอันดับที่ 10 ก็ให้เพื่อนๆเลือกอันดับที่ 10 ในดวงใจนะครับผมเพราะว่าตำแหน่งก็น้อยแล้วทีนี้ก็มันก็เลือกยากแล้วเนาะราคาพลังมันก็ใกล้เคียงกันนะครับผมโอเคนะครับ ก็จะมาอธิบายดังนี้นะครับผมส่วนอันดับที่9ครับที่ให้คาบาคาเพราะว่าคาบาคานะครับมี skill 4 ดาวนะครับมีมงกุฎ1ค่าพลัง 105 นะครับแล้วก็มีความอึดอยู่ที่ 9 ขีดนะครับผมตัวนี้ก็อาจจะมีพลังงานแล้วก็มีทักษะเรื่อง 4 ดาวนะครับได้เปรียบนะครับผมความเป็นจริงอาจจะสูสีกับเทนกับเจมด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเทนกับเจมได้เปรียบหนึ่งเป็นการ์ดใหม่แล้วก็มีค่าพลังที่โอเคกว่านะครับ แต่เทนกับเจมเสียเปรียบคาบาคาตรงเป็นผู้เล่น 3 ดาวนะครับผมเลยให้มาอยู่ตรงนี้อีกอย่างก็อาจจะแบบไม่ค่อยสุดเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเป็นผู้เล่น 3 ดาวด้วย skill เอาตัวรอดจะน้อยนะครับแต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่ติดเรื่องดาวนะครับเป็นสายเกมรับเลยก็คือโอเคนะครับเทนกับเจมนะครับส่วน ดีโลเลนโซนะครับก็อาจจะเป็นผู้เล่น106นะครับแต่ว่าได้เปรียบตรงที่ว่าเขา4ดาวนะครับผมแล้วก็ค่า OVR เท่ากันเนาะ124 เท่ากันหมดเลยนะครับถึงค่าพลังจะน้อยกว่านะครับ106 น้อยกว่าแค่1แต่ค่า OVR เท่ากันเนาะเพราะว่านี่แหละดาวเขาเยอะกว่านะครับผมก็เลยเก่งคนละแบบเนาะเก่งไปทางสายทักษะนะครับผมส่วนลิสเจมกับอาโนก็จะเติมยากหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มี skill เอาตัวรอดนะครับ ส่วนฮาคิมี่นะครับ106 ตัวนี้ร่างทีมชาตินะครับอาจจะเก่ากว่าฮาคิมี่ร่าง TOTY นะครับผมเพราะว่า ก็เป็นผู้เล่นมากิจก่อนเนาะเรื่องOP OP อาจจะดูดีกว่าฮาคิมี่106ร่าง TOTY นะครับแต่ว่า เรื่องAI ผมว่า TOTY โอเคกว่าด้วยนะครับผมอีกอย่างก็คือมันเชื่อมยากเนาะมันมีมงกุฎก็จริงแต่ว่ามันเชื่อมยากกว่า TOTY นะครับผม แล้วก็เหมือนกันเลยทั้ง 2 ตัวนี้ห่างกันแค่ OVR แค่ 1 นะครับ 123 กับ 124 ส่วนดุมฟี่นะครับดุมฟี่ตัวนี้ยังไปได้อีกนะ เพราะว่าถ้าอินเตอร์เข้ารอบยังสามารถอัพเป็น 108 เนาะแต่ว่าผมก็คิดว่าถ้าตำแหน่ง นี้ก็คือดุมฟี่ก็อาจจะไม่ได้เหนือกว่าฮาคิมี่เท่าไหร่หรอก เพราะว่า 1 เป็นผู้เล่น 3 ดาวเนาะมีความอึดก็จริงนะครับ แต่ว่า ข้อเสียนี่แหละเป็นผู้เล่น 3 ดาว ความเป็นจริงอาจจะอยู่ตกไปอันดับที่ 5 ด้วยซ้ำเนาะแต่ผมก็คิดว่าเขายังอัพไปได้อีกเนาะเขาอาจจะสุดกว่านี้เนาะถ้าเป็นสายเกมรับอะเขาโอเคกว่าอันดับ 4 อันดับ 5 แต่ถ้าเป็นสาย skill อันดับ 4 อันดับ 5 โอเคกว่านะครับผม ต่อไปนะครับอันดับที่ 2 นะครับ สนติตัวนี้สมบูรณ์แบบนะครับ ความอึด 10 ขีดนะครับ มีมงกุฎ2เนาะแล้วก็ค่าพลัง 107 นะครับ ค่า OVR 125 นะครับ เป็นผู้เล่น 4 ดาวนะครับ ตัวนี้เหมือนฮาคิมี่เลย เหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ฮาคิมี่ได้เปรียบตรงค่าพลัง 108 นะครับผม ถ้าใครเล่นตำแหน่ง RWB ก็ซานติอันดับ 1 แต่ถ้าใครเล่นตำแหน่ง RB นะครับ ก็ฮาคิมี่อันดับ 1 นะครับผมสลับกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าตรงตามตำแหน่งนะครับ ก็เก่งใครเก่งมันเนาะซานติก็เก่งในแบบซานติฮาคิมี่ก็เก่งในแบบฮาคิมี่นะครับผมแต่ว่าถ้าเรื่องค่าพลังก็เป็นรองฮาคิมี่อยู่1เนาะ108 กับ 107 เนาะที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับtop 10นะครับงบไม่เกิน 15M ของผมนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น The Best Top 10 ของผมนะครับก็มาดูกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับ The Best Top 10 นะครับ RB แล้วก็ RWB นะครับรวมกันนะครับก็จะมีดังนี้นะครับ ซานาติกับเจ้าคันเซโลนะครับผมจะให้เป็นอันดับสูงสุดไว้จะไม่เอามาจัดนะครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็น 2 ตัวที่ดูดีที่สุดเนาะถ้าเอามาจัดเขาก็ที่ 1 กับที่ 2 ถ้าให้เลือกนะครับก็ถ้าใครเล่นซานาติก็คือเชื่อมง่ายแต่ความอึดน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเลือกเจ้าคันเซโลก็คือเชื่อมยากแต่ความอึดเยอะกว่านะครับก็จะเก่งกันเหมือนกันนะครับซานาติได้เปรียบเรื่องเป็น icon price แต่ว่าเขาเจ้าคันเซโลได้เปรียบเรื่องความอึดนะครับผม 9 กับ 10 ขีดเนาะโอเคครับเดี๋ยวมาเริ่มอันดับ 1 กัน อันดับที่1นะครับก็จะเป็น อาเบโตนะครับผมอันดับที่ 2 ก็จะเป็นฮาคิมิอันดับที่ 3 ก็จะเป็นคาฟูอันดับที่ 4 ก็จะเป็นปูโยนะครับอันดับที่ 5 ก็จะเป็นลามนะครับอันดับที่ 6 ก็จะเป็นฮาคิมิ108นะครับผมอันดับที่ 7 ก็จะเป็นซาเนติอันดับที่ 8 ก็จะเป็นคาบาคานะครับผมอันดับที่ 9 ก็จะเป็นดุมฟี่นะครับอันดับที่ 10 ก็จะเป็นฮาคิมิ106เนาะโอเคนะครับมาอธิบายกันนะครับฮาคิมิก็เหมือนเดิมนะครับค่าพลังน้อยสุดในนี้เนาะแต่ว่าถ้าในเทียบสำหรับตัว 106 ขึ้นมาผมว่าเขาโอเคนะเขาสามารถสูสีกับตัว 107 บางตัวได้ซ้ำนะครับผม ส่วน อันดับที่ 9 ให้ดุมฟี่เพราะว่า 1 มีโอกาสเข้ารอบสูงนะครับจะขึ้นเป็น 108 นะครับผมแล้วก็อันดับที่ 8 เป็นคาบาคาเพราะว่า คาบาคานะครับผมก็จะเป็นผู้เล่น 4 ดาวนะครับได้เปรียบดุมฟี่ตรงนี้แหละนะครับได้เปรียบเรื่องดาว แต่ว่าเสียเปรียบดุมฟี่เรื่องความอึดนะครับผมถ้าใครเป็นสาย skill ก็ใช้คาบาคาถ้าใครเป็นสาย ไม่ใช่ skill ก็จะเป็นดุมฟี่นะครับแต่ว่าผู้เล่นติดการใช้ skill เยอะนะครับคาบาเขาจะได้เปรียบเนาะค่าพลังก็เท่ากันนะครับต่อไปนะครับซานติกับฮาคิมี่ก็อย่างที่อธิบายนะครับก็คือค่าพลังน้อยกว่าฮาคิมี่ก็คือ107กับ108ที่เหลือเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องมงกุฎ เท้าหรือว่าจะเป็นเรื่อง skill นะครับแล้วก็จะเป็นเรื่องความอึดนะครับผมเหมือนกันหมดเลยเสียเปรียบฮาคิมี่ตรงค่าพลังนะครับ107กับ108แต่ถ้าเลือกตำแหน่งนะครับก็เก่งในตำแหน่งของใครของมันถ้าตำแหน่ง RWB ก็ต้องเป็นซานาติถ้าตำแหน่ง RB ก็ต้องเป็นฮาคิมี่นะครับสำหรับอันดับ6กับอันดับ7นะครับผมแต่ที่ให้อยู่อันดับที่6นะครับเหนือกว่าซานาติก็คือเรื่องค่าพลังได้เปรียบตรง108กับ107เนาะ ส่วนอันดับที่5นะครับรามนะครับรามตัวนี้ ถ้าเทียบกันเรื่องการใช้ skill อาจจะเป็นรองฮาคิมี่108นะครับแต่ถ้าเทียบเรื่องเกมรับนะครับเกมรับรามเนี่ยเหนียวมากนะครับผมในความคิดผมเกมรับรามถือว่าโอเคนะครับอยู่ในระดับที่โอเคเลยแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือเป็นผู้เล่นที่ดาวน้อยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่เป็นผู้เล่นสายใช้ skill อ่ะก็คือรามอาจจะไม่อยู่ในสายตาเลยนะครับผมก็จะเน้นไปทางฮาคิมี่110เนาะอันดับที่2ของเรานะครับส่วนปูโยอันดับที่4ก็เหมือนรามเลยดาวน้อยกว่ารามแค่1แต่ว่า1ได้เปรียบ1มีมงกุฎ3นะครับแล้วก็อีกอย่างเป็น icon price แล้วก็ถ้าสายเกมรับก็คือเอาปูโยไปเลยแต่ถ้าเกมรุกก็ต้องเป็นรามนะรามยังเติมเกมรุกได้นิดนึงนะครับแต่ว่าปูโยนี่จะเป็นรับจ่าเลยเพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นร่างบอลโลกเนาะที่เขาได้แชมป์นะเขาจะเล่นเป็นกองหลังฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็น RB นี่แหละนะครับผมต่อไปนะครับ คาฟูกับฮาคิมี่เนาะ ถ้าในความคิดผมอะฮาคิมี่เขาไม่ได้รุกสุดแล้วก็ไม่ได้รับสุดนะครับเขาจะโอเคกว่า คาฟูนะครับคาฟูคือรุกก็รุกไปเลยแล้วรับก็ อาจจะแบบว่าขึ้นไม่ขึ้นเลยนะครับผมมันก็จะเสียอย่างนะครับพอเวลาเขารุกเขาก็จะเสียตำแหน่งไปเลยถ้าในความคิดผมคิดว่าฮาคิมี่สมดุลกว่านะครับผมแต่อาจจะเป็นรองเรื่องมงกุฎหรือว่าเรื่อง icon price ก็ช่างเถอะแต่ว่าในเรื่อง หนึ่งราคาก็โอเคกว่านะครับถูกแล้วก็สามารถ เล่นได้นะครับผมสำหรับคนงบน้อยนะครับแล้วก็ ผมคิดว่าเขาสมดุลกว่าคาฟูอ่ะเพราะว่าผมเคยจับทั้ง2ตัวตอนนี้ผมก็ใช้ฮาคิมี่แล้วก็ขายคาฟูไปแล้วเนาะ ครับต่อไปนะครับผมแอเบโตนะครับแอเบโตตัวนี้ก็คืออาจจะค่าพลังน้อยกว่าอันดับที่2ถึงอันดับที่4เลยนะครับแต่1ได้เปรียบ1เรื่องความอึดนะครับผมความอึด10ขีดนะครับแล้วก็ค่าพลังนะครับ ค่า OVR 127นี่เท่าฮาคิมี่เลยนะครับผม แล้วก็เป็นผู้เล่น4ดาวนะครับก็จะได้เปรียบตรงนี้นะครับผมคิดว่า ผมอาเบโตโอเคกว่าคาฟูอะครับผมเพราะว่าจากการลองเล่นเนาะอาเบโตตัวนี้ก็ราคาก็ยังไม่เคยตกลงไปถึงขนาดคาฟูเนาะราคาก็ยังแบบ balance มากกว่าคาฟูแสดงว่าคาฟูก็ต้องแบบมีคนไม่เข้ามือเยอะเยอะนะครับผมแต่อาเบโตก็คือยืนระยะโอเคกว่าในความคิดผมนะ ประมาณนี้แหละครับ ก็จะมี top 10 นะครับ The Best Top 10 RBL RWB ของผมนะครับผมก็มีดังนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยฟังคำอธิบายก่อนจะมาว่าหรือว่าจะมาคอมเมนต์นะครับ ว่าพี่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับผมก็คือบางคนไม่ฟังคำอธิบายแล้วก็คอมเมนต์ก่อนนะครับ อยากให้ฟังก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็อธิบายแล้วก็สรุปตัดเกรดมาอย่างดีที่สุดในความสามารถของผมละ ที่ผมเล่นมาละ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ